สวัสดีครับ เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมอาจารย์โกะวิ่งคนากันนะครับ นานๆได้เจอ ดินค่อนข้างจะอ่อนนะครับ นี่นะครับมันจะติดผานแบบนี้ จะได้ฟังเสียงเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้ มาหน่อยแล้วมาหน่อยแล้ว มันจะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นดินอ่อน จะวิ่งแบบไหนเดี๋ยวดูกันนะครับ อ๋อเริ่มชักดินเข้าแล้วนะครับ แสดงว่าวิ่งแบบข้างเดียวนะครับ นั่นดินอ่อนจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอ้ยแผลทั้งคัน ได้ยินเสียงเบิ้ลแล้วนะครับ <laughs> ฟอร์ด 5000 T3 นะครับ ปกติแกก็จะวิ่งประมาณชั่วโมงละ700นะครับ ตอนนี้ก็มาวิ่งของตัวเองครับมาซ่อมนิดๆหน่อยๆ ถอยมา สาดดินไปทางขวามือเรานะครับ จะวิ่งเร็วไม่ได้นะครับบังคับรถยากดินอ่อน ไม่ค่อยได้รับงานนะครับเดี๋ยวนี้ สุขภาพแย่ ฟังเสียงเบิ้ลดิจะมีไหม น่าน <laughs> ตามคำเรียกร้อง เริ่มลั่นแล้วคนเคยลั่นต้องลั่นนะครับ เบิ้ลหน่อย เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย โอ้โห น้ำมันเครื่องเยอะหมดเลย ฟอร์ดในตำนานเรา มาเสียงแน่นดีจัง นั่น สุขภาพไม่ค่อยจะดีนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เดินย่องแล้ว ก็ไม่ค่อยรับงานเท่าไหร่นะครับ โดยมากก็จะทำใกล้ๆบ้านนะครับ รับงานใกล้ๆบ้านแล้วก็งานของตัวเองนะครับ ความสูงยังไม่พอครับ ก็เอาดินจากด้านขวามือเรา สาดเข้าไปอีกนะครับ ที่วิ่งแบบข้างเดียวนี่ก็ทางซ้ายมือ ท่านผู้ชมนี่ก็มันต่ำนะครับ ต้องวิ่งจาก เอาดินจากขวามือไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ โอ้ยมีฟางด้วย ก็เริ่มถอยย่ำไปด้วยนะครับ แหมถ้ามันป่นก็พุ่งดีนะครับสาดดีไม่เกาะผาน อ้าวถอยย่ำนะครับ ความสูงก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ อาจจะถอยย่ำอีกทีแล้วก็ ปาดเก็บแล้วครับ อ้าวถอยย่ำนะครับถอยย่ำ แน่นๆหน่อย ยังถอยย่ำอยู่นะครับ แหมดินนุ่มๆอย่างนี้ถ้าไม่ติดผานแน่นดีนะครับ มีฟางอีกเดี๋ยวโพงกัน ขยันเหยียบก็ไม่เป็นไรนะครับ ความสูงยังไม่พอนะครับ นั่นเริ่มลึกก็เริ่มเจอดินเหนียวแล้วนะครับ เดินหน้าย่ำนะครับ สงสัยใกล้จะพอแล้วมั้งนะเพราะว่า เหยียบไปเหยียบมาหลายเที่ยวแล้วนะครับ ถอยย่ำอีกนะครับ กำลังใช้ใบด้านหน้าเก็บข้างคันนะครับทีนี้ก็จะวิ่งปาดข้างแล้วนะครับ อ้าวขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ปาดข้างคันแล้วก็เก็บรายละเอียดนิดหน่อย มันมีคันตรงหน้ารถนะครับคันนาตัดไปหญ้าเขียวๆนะครับ ก็ใช้ใบด้านหน้า แต่งเอานะครับ นั่นนั่นนั่น นี่เป็นไง อ่ะ อันว่าขณะนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ พบใหม่โอกาสหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ